นมสด นมถั่วเหลือง อะไรดีกว่ากัน นมสดและน้ำเต้าหู้ เป็นเครื่องดื่มสุขภาพ มีข้อดีที่แตกต่างกัน ร่างกายเราต้องการจากเครื่องดื่มประเภทนม ก็คือโปรตีนและแคลเซียม ซึ่งมีมากกว่าในแหล่งอาหารอื่นอย่างเห็นได้ชัด นมสดเป็นเครื่องดื่มชนิดหนึ่งที่มีคุณค่าทางอาหารสูง เพราะมีวิตามินต่างๆครบถ้วน และดื่มได้ตั้งแต่เด็กจนแก่ ที่สำคัญที่สุดคือเป็นแหล่งของแคลเซียม ซึ่งดูดซึมได้ง่าย ช่วยสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง นม1แก้วมีแคลเซียมสูงถึงประมาณ 400 มิลลิกรัม โดยผู้ใหญ่ต้องการแคลเซียมวันละ 800 มิลลิกรัม แม่ให้นมลูกต้องการสูงสุดวันละ 1,200 มิลลิกรัม วัยรุ่นต้องการ 800 ถึง 1,200 มิลลิกรัม ถ้าเด็กและวัยรุ่นได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอก็อาจจะมีปัญหากับกระดูกหรืออาจจะเสี่ยงกับโรคกระดูกพรุนได้ นอกจากนี้นมยังเป็นแหล่งของฟอสฟอรัสที่เป็นแร่ธาตุอีกชนิดหนึ่งในการสร้างกระดูกให้แข็งแรงอีกด้วย นมยังมีไขมันชนิดอิ่มตัวประมาณ60% และชนิดไม่อิ่มตัวอีก40%เพราะมีไขมันสูงนี่เองจึงมีการแยกไขมันออกบางส่วนซึ่งเรียกว่านมพร่องมันเนย และถ้าแยกออกเกือบหมดก็จะเรียกว่านมสดขาดมันเนย นมสดครบส่วนมีไขมันโดยเฉลี่ย3.8% เทียบกับนมพร่องมันเนยมีไขมัน1.4% และนมสดขาดมันเนยมีเพียง0.1% เพราะฉะนั้นจึงมีคำแนะนำว่าไม่ควรใช้นมสดขาดมันเนยเลี้ยงทารก ส่วนผู้ใหญ่ที่มีปัญหาเรื่องไขมันหรือคอเลสเตอรอลก็ควรดื่มนมพร่องมันเนย หรือหันมาดื่มนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้ ซึ่งเป็นแหล่งของโปรตีนแทน นมถั่วเหลือง น้ำเต้าหู้ หรือนมถั่วเหลืองทำจากถั่วเหลือง มีกลิ่นหอม รสหวาน เป็นเครื่องดื่มที่มาจากธรรมชาติล้วนๆ มีคุณค่าทางโภชนาการมากมาย นมถั่วเหลือง หรือเรียกกันทั่วไป ว่าน้ำเต้าหู้ทำจากถั่วเหลืองซึ่งจัดว่าเป็นถั่วเมล็ดแห้งที่มีโปรตีนสูงสุดจึงมีกรดอะมิโนในปริมาณที่สมดุลมากกว่าถั่วทุกชนิดมีไขมันคุณภาพดีอยู่สูงและมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวได้แก่กรดไลโนเลอิก กรดไลโนเลนิกและกรดโอเลอิก กรดไลโนเลอิกเป็นกรดไขมันจำเป็นมีหน้าที่สำคัญคือช่วยผิวพรรณเปล่งปลั่งช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดและนี่เองที่ทำให้น้ำนมถั่วเหลืองกลายเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตของคนรักสุขภาพโดยเฉพาะผู้หญิงและผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลนอกจากนี้นมถั่วเหลืองยังมีสารไอโซฟลาโวนซึ่งคล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ช่วยให้ผู้หญิงดูอ่อนกว่าวัยช่วยเพิ่มมวลกระดูกและที่สำคัญคือช่วยลดอาการที่เกิดจากภาวะหมดประจำเดือนเช่นอาการร้อนวูบวาบเหงื่อออกอารมณ์แปรปรวนเชื่อกันว่าช่วยได้จนกระทั่งผู้หญิงญี่ปุ่นไม่มีภาวะที่เกิดจากวัยหมดประจำเดือนหรือเมโนพอสเพราะกินผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองมากซึ่งมีสารไอโซฟลาโวนมากจนไม่เกิดวิกฤตเรื่องนี้และยังมีความเชื่อว่าช่วยป้องกันมะเร็งในผู้หญิงและช่วยป้องกันโรคหัวใจอีกด้วยดื่มอะไรดีกว่าถ้าเปรียบเทียบในเชิงโภชนาการทั้งนมสดและน้ำเต้าหู้มีประโยชน์แตกต่างกันไปดังต่อไปนี้เริ่มตั้งแต่แคลเซียมที่ถือว่าเป็นคุณค่าสำคัญที่สุดในนม นม1แก้วมีแคลเซียมประมาณ 400 มิลลิกรัมแต่นมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้1แก้วมีแคลเซียม 36 ถึง 40 มิลลิกรัมนมสดมีแคลเซียมที่จำเป็นมากกว่านมถั่วเหลืองถ้าจะทานนมถั่วเหลืองเพื่อเสริมแคลเซียมอาจจะไม่ได้จำนวนแคลเซียมที่ต้องการและต้องทานกันเป็นจำนวนมากจึงจะเพียงพอการดื่มน้ำเต้าหู้เพื่อต้องการแคลเซียมหรือถ้าทานได้แต่นมถั่วเหลืองอาจจะต้องหาแหล่งเสริมแคลเซียมจากแหล่งอื่นเสริมเข้าไปเช่นแคลเซียมเม็ดงาดำหรือทานปลาตัวเล็กที่ทานได้ทั้งตัวควบคู่ไปด้วยเรื่องโปรตีนพบว่าไม่ต่างกันนมและน้ำเต้าหู้มีใกล้เคียงกันมากนี่เป็นอีกสาเหตุที่ทำให้คนหันมาดื่มน้ำเต้าหู้แทนนมโปรตีนในนมสดมีมากกว่าเล็กน้อยแต่ก็แทบจะใกล้เคียงกับใน นมถั่วเหลืองเลย นี่จึงเป็นจุดประสงค์ของการเข้ามาแทนที่นมสดของนมถั่วเหลือง เพียงแต่ว่านมสดจะมีกรดอะมิโนที่ร่างกายจำเป็นที่นมถั่วเหลืองให้ไม่ได้ นมซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากสัตว์จะมีกรดอะมิโนจำเป็นสำหรับร่างกายในขณะที่นมถั่วเหลืองที่มาจากพืชไม่มีจำเป็นต้องหากรดอะมิโนเสริมจากแหล่งอื่นๆแทน เรื่องไขมันและพลังงานมีความแตกต่างโดยประมาณครึ่งต่อครึ่ง นมสดให้พลังงานมากกว่า ซึ่งมาจากไขมันในนมสดนั่นเอง อัตราส่วนครึ่งต่อครึ่งทีเดียว เพราะนมมีไขมันจึงให้พลังงานมากกว่า แต่ไขมันจากนมนั้นส่วนหนึ่งเป็นไขมันอิ่มตัว ผู้ใหญ่ที่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลหรือคนที่มีปัญหาเรื่องไขมันจึงต้องระวังถ้าจะดื่มนมและลดความอ้วนไปด้วย ก็ต้องดื่มนมสดแบบพร่องมันเนยหรือไม่มีไขมัน ส่วนน้ำเต้าหู้แม้ไขมันจะน้อย แต่น้ำเต้าหู้ที่ขายโดยทั่วไปมักจะใส่น้ำตาลจนหวานมากทำให้ได้พลังงานมากเกินไป และใครที่คิดว่าจะกินน้ำเต้าหู้เพื่อลดความอ้วนก็ต้องเลือกใส่น้ำตาลน้อย นมถั่วเหลืองอาจจะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่าชาย เพราะนมถั่วเหลืองมีสารอาหารที่ช่วยสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงเอสโตรเจน ดื่มแล้วเปล่งปลั่งมีออร่า ลดความเสี่ยงมะเร็งเต้านม ช่วยลดอาการข้างเคียงในวัยหมดประจำเดือนช่วงวัยทอง ไฟเบอร์สูง ก่อนซื้อนมถั่วเหลืองหรือนมสดแนะนำให้ลองพลิกข้างกล่องอ่านฉลากนมถั่วเหลืองก็ใส่น้ำตาลเยอะและใส่นมผงผสมลงไป บางคนที่แพ้นมก็อาจจะแพ้ไปด้วยเมื่อทานนมถั่วเหลืองยี่ห้อนี้ผ่านให้คิดว่าตัวเองก็แพ้นมถั่วเหลืองไปด้วยอีก หรือบางทีกินแล้วก็อ้วนเอาอ้วนเอา เพราะน้ำตาลที่มากและหวานเกินไป ส่วนนมสดก็ดูวันหมดอายุและค่าน้ำตาล ถ้าให้ผู้สูงอายุทานก็ควรลดน้ำตาลและไขมันลง เพราะบางคนต้องระวังเรื่องน้ำหนักตัวและระดับไขมันในเลือด นมสดและนมถั่วเหลืองมีคุณประโยชน์มากมาย ให้ประโยชน์และคุณค่าที่เหมือนกันบ้าง และแตกต่างกันไปบ้าง จึงควรเลือกให้เหมาะสมกับสุขภาพของแต่ละคน หรือทานควบคู่กัน สลับกันบ้างก็ดีค่ะ ดื่มนมก็เพื่อเสริมสร้างสุขภาพ ความแข็งแรงให้กับร่างกาย กระดูกและฟันของเราค่ะ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ